สวัสดีค่ะ My name is Meena B. และมารีวิวไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาวอะไรคะ
ไข่ดาวเยลลี่ค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อย
เฮ้
ว้าววันนี้น้องมีกี่ถุงคะลูก
ไม่สอง
โอ้ไข่ดาวไข่ดาว น่ากินมากๆเลยเดี๋ยวเราแกะกันนะคะ โอเคไหมคะค่ะ ต่อไปก็ตัดถุงนะคะให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะมันอันตราย
จ้า
มาแกะกันจะเป็นยังไง
ว้าว
ว้า วข้างในมีอะไรบ้างคะ มีนาแกะเลย
แกไปไหนอ่ะ
แกะยังไงเนี่ยดึงตรงนี้
ตรงนั้น
จะมีพลาสติกอยู่นะคะ
พลาสติก
โชว์นี่เป็นไข่ดาวในซีล มีซีลเรียบร้อยเลย มันก็จะเป็นถุงอันนี้ถุงอะไรคะลูก
ถุง
Popping Candy
Popping candy
แล้วก็จะมีช้อนให้ด้วย
ตัวไหน อยากเห็นอ่ะ
แล้วก็จะมี กระทะน้อย ใช่ไหมคะ
เราไม่
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ตัด Popping Candy อ้าวพี่มีนาเทลงในกระทะลูก เทลงในกระทะ เทลงในนี้
เห็น
เทเลย
น่าขอชิมได้ไหมน่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแกะแล้วแกะแล้วแกะไข่ดาวแล้ว
น่าขอชิมได้ไหม
ชิมได้ค่ะลูกน้องดาชิมซิมันเป็นยังไง
รสชาติอร่อย
ตอนนี้คุณแม่ก็ แกะไข่ดาวแล้ว มันเป็นยังไงอู้ มันเป็นยังไง
มันเก่าหรือเปล่า
อุ้ยมันแตกในปากเหรอมาช่วยคุณแม่เร็ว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  ช่วยคุณแม่เท ช่วยไหม จับมือแม่ไว้1 2 3อุ้ยอุ้ย มีนาได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมเสียงมันเป็นยังไง ตุบตับตุบตับ
ตังอ่ะ
โอ้นี่น่ากินมากเลยค่ะ มันดังมากเลย เนอะ น่ากินไหมคะ หายยัง
มีเม็ด
มันเป็นยังไงคะมีนาน้องกินอันนี้ไปแล้วรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกอร่อย
อร่อยมันเป็นยังไงมันตุบตับไหม
ตุบตับ
ตุบตับตุบตับแล้วมันแตกในปากไหมคะ
แต่ในปากโอ้ย
โอ้ตอนนี้ไข่ดาวมีนาเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง อุ้ยมีเด็กแอบกินตุบตับตุบตับ <laughs> โอเค ไข่ดาวมีนาสุกหรือยังนะ ยังดังอยู่เลยมีนาลองฟังสิ อุ้ย อุ้ย ดังใหญ่เลย มีนาโชว์ไข่ดาวให้เพื่อนดูสิโชว์ไข่ดาวสิ ถือ ว้าว
ตักแตกในปากน้อง
อาโชว์น่ากินไหมคะ นี่
ว้าวอยากกินแล้ว
ว้าวโอเคเดี๋ยวเรามา หั่นกัน โอเค ว้าวมีนาหั่นไข่ดาวแล้วค่ะน่ากินมากเลยไข่แดงแตกไหมว้าย ยังดังตุบตับตุบตับอยู่เลยค่ะ ว้าว อุ้ย
อุ้ย
ป่าเดี๋ยวเรากินกัน
ออกมาเลย
อ้าวมีนาลองชิมสิลูก
อยากกินไข่เจ้า
ได้ไหม เอามือเลย มือเลยเอาไหลแล้ว ว้าว รสชาติเป็นไงคะ อ่ะ
ด้วย
อร่อยไหมยัมมี่ไหม ยัมมี่
ลาหมดแล้วอ่ะ
ว้าวอร่อยไหมคะ
อร่อยเป็นน้ำชุบ
อร่อย
รสชาติอร่อย เผ็ดขาว
อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเคค่ะ
ลงไป
อ่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆ